สำหรับ e ีพีนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่จะว่าต่อเนื่องจากอีพี20ก่อนหน้านี้ก็ว่าได้เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่พี่ชายของผมกับแฟนย้ายออกจากบ้านที่ปลานบุรีแล้วมาซื้อบ้านโครงการที่หัวหินแต่เมื่อขนของมาจากปลานบุรีแล้วบ้านที่ต้องเสร,ร็จตามสัญญา กลับไม่เสร็จตามกําหนดทางโครงการได้ให้พี่ชายของผมกับแฟนไปอยู่ที่ทาวน์โฮมสองชั้นก่อนโดยทาวน์โฮมนี้มีอยู่แค่สี่หลังแต่เหมือนอยู่กันแค่สองหลังเท่านั้นถนนเข้ามาเป็นซอยแคบมากๆกํากกแพงติดกับกําแพงวัดและด้านหน้าทาวน์โฮมนั้น ็มีแคมคนงานก่อสร้างที่มุงสังกสีโดยใช้กำแพงวัดต่อสังกสีออกมาเป็นเพิงที่พักหลังจากที่พี่ชายของผมกับแฟนย้ายเข้าไปอยู่ได้ไม่นานแฟนของพี่ชายของผมก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยที่เหมือนนางลำเข่าใายลำกันและจะได้ยินช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึสองทุ่มแทบจะทุกวันเลยแต่พอถามพี่ชายผมพี่ชายผมกลับไม่ได้ยินอะไรเลยจึงคิดว่าคนงานในแคมป์น่าจะเปิดดูทีวีหรือรายการอะไรสักอย่างในคืนต่อมาพี่ชายกับแฟนก็ออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามาตอนประมาณสองถึงสทุ่ม แฟนพี่ชายของผมก็มองไปยังแคมของคนงานก่อสร้างกลับมืดสนิทไม่มีคนอยู่เลยสักคนกลายเป็นแคมที่สร้างไว้ตอนทำงานแถวนี้แต่ก็ยังไม่ได้รื้อถอนออกขอถามพี่ชายว่าไม่มีคนอยู่เลยเหรอพี่ชายผมเลยตอบว่าคนงานไปทำงานไซงงานอื่น ไม่มีคนอยู่นะในแคมป์นี้เมื่อได้ฟังดังนี้แฟนพี่ของผมจึงแน่ใจแล้วว่าเสียงดนตรีที่ได้ยินนั้นไม่ได้มาจากแคมป์คนงาน,นแน่แต่ก็นึกสงสัยในใจว่าเสียงมาจากไหนกันแล้วกลางดึกคืนหนึ่งแฟนพี่ผมลุกมาเข้าห้องน้ำโดยห้องนอนของพี่ชายผมกับแฟน อยู่ที่ชั้นสองของทาวน์โฮมหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จแฟนพี่ผมก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกับเงาคนยืนอยู่ที่บริเวณหน้าต่างทีแรกนั้นก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนักเพราะว่านี่มันชั้นสองน่าจะไม่มีอะไรพอเข้าห้องน้ำเสร็จก็เหมือนเห็นว่ามีคนยืนอยู่ที่หน้าต่าง ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจแต่พอนึกขึ้นได้ว่านี่มันชั้นที่สองก็หันไปมองตรงหน้าต่างหน้าต่างถูกปิดด้วยผ้าม่านบางๆจึงทำให้เห็นเงานั้นชัดเจนมากว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอยู่ด้านนอกหน้าต่างเท้าเหมือนจะไม่แตะพื้นด้วยซ้าเพราะชั้นสองถ้าเป็นคนแล้ว จะยืนอยู่ยังไงด้วยความตกใจแฟนพี่ผมก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาลั่นบ้านจนพี่ชายของผมวิ่งมาดูว่าเป็นอะไรแฟนพี่ผมก็ได้เล่าให้พี่ผมฟังว่าเจออะไรมาลุ่งเชาวพี่ของผมกับแฟนก็พากันไปที่วัดที่อยู่ติดกับเทาโฮมเพื่อที่จะทำบุญและขอลดน้ำมนต์กับพระ แฟนพี่ชายของผมจึงได้โอกาสนี้ในการถามหลวงพ่อว่ามีงานอะไรหรือเปล่าทำไมเปิดเพลงดนตรีไทยทุกคืนเลยหลวงพ่อตอบกลับมาว่าไม่มีงานอะไรนะโยมและที่วัดก็ไม่เคยเปิดดนตรีไทยอะไรด้วยนะหลวงพ่อตอบมาแบบนี้แฟนพี่ผมก็พอจะเดาได้แล้ว ว่าเกิดอะไรขึ้นได้แต่ทำบุญและอุทิศส,ส่วนกุศลไปให้แก่สิ่งต่างๆที่เข้ามาลังควานหรือปรากฏให้เห็นแล้ววันหนึ่งพี่ชายของผมต้องขับรถพาพ่อของผมกลับมาจังหวัดสกลนครทำให้แฟนพี่ของผมอยู่บ้านคนเดียวจึงไปเอาหลานสองขวบมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย พอพี่ผมขับรถถึงจังหวัดสกลนครจึงได้คอมาหาแฟนของแกแล้วพี่ชายของผมก็ถามแฟนว่าแม่มาอยู่เป็นเพื่อนเหรอแฟนพี่ผมก็เลยถามกลับว่าแม่อะไรพี่ผมเลยบอกว่าก็แม่นั่งวีผมอยู่ข้างหลังนั่นไงแฟนพี่ผมเลยดูพี่ผมไปว่าอยู่กับหลานสองคน อย่ามาเล่นแบบนี้นะไม่ตลกเลยพี่ชายผมเลยพูดกลบเกลื่อนไปว่ามองผิดไปนึกว่าแม่ที่แถงเงาโต๊ะนี้เองหลังจากที่พี่ชายของผมกลับจากจังหวัดสกลนครก็ได้พูดถึงเรื่องที่คอมาว่าจริงๆแล้วพี่ชายเห็นเป็นผู้หญิงมีอายุผมยาวๆนั่งหวีผมอยู่ เลยนึกว่าเป็นแม่มาอยู่ด้วยแต่ก็ไม่กล้าพูดก็เลยทักไปแบบนั้นแต่พอเห็นแฟนบอกว่าอยู่กับหลานสองคนเลยกลัวว่าจะกลัวกันเลยพูดไปว่าดูผิดเองแล้วจากวันนั้นพี่ชายของผมกับแฟนก็ได้เร่งรัดโครงการให้รีบทำบ้านให้เสร็จ แล้วก็ย้ายออกจากทาวโฮมหลังนี้ในเดือนต่อมาท่านผู้ฟังคิดว่าสิ่งที่พี่ผมเจอกับแฟนนั้นคืออะไรกันแน่สำหรับเหตุการณ์นี้ทำให้พี่ชายของผมกับแฟนของแกหลอนกันมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยหากท่านใดมีประสบการณ์แบบนี้ ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันเข้ามาบ้างนะครับและสำหรับในอีพ mm ีนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ